เราบอกแล้วว่ามันยิ่งกว่าสังกัจจาย
ถูก
ถ้าคนที่ยังไม่บรรลุยังไม่ใช่โสดาบันยังไม่ใช่อนาคามียังไม่ใช่พระอรหันต์น่ะพูดง่ายๆไม่พ้นเรื่องนี้ซึ่งวัตถุมงคลประจำวันนี้นี่ถ้ายังเป็นมนุษย์กินขี้ปี้นอนอ่ะอันนี้คือที่สุดแล้วอันนั้นคือวิชาสายพราหมณ์แปลงเป็นพุทธ
ครับครับ
โดยเอาพระพิฆเนศมาสร้างเป็นพระสังฆจาย แต่วันนี้นี่เป็นฤาษีบรมครูของนครศรีธรรมราชก็คือเป็นฤาษีบรมครูของพราหมณ์ถอดพิมพ์มาจากตำรารูปลักษณ์พิมพ์ทรงอยู่ในตำราเราจะเห็นรูปลักษณ์พิมพ์ทรงพิมพ์นี้นี่ทางใต้ชอบใช้มากเพราะนี่คือต้นตำราส่วนชนวนมวลสารที่เอามาสร้างพระอิศวรก็คือพระศิวะแตกหักศิวลึงสำริดโย
หนึ่ง
โยนี
นีสำริดอีเป๋ยงั่งที่เป็นรูปผู้หญิงกับผู้ชายกอดกันอ่ะเอามาหลอมอาจารย์บอกว่าให้ทำเป็นมหาฤาษีบรมครูเพราะว่าเป็นเทพผู้ประทานพรยิ่งกว่าพระพิฆเนศแต่เน้นให้พรนี่หนักไปทางเรื่องโลกียะทุกเรื่องเสน่ห์เมตตามหานิยมโชคลาภคงวนะคงกระพันแคล้วคลาดที่มนุษย์อยากได้ทั้งหมดไม่มีวัตถุมงคลอาจารย์แขกไม่มีอะไรที่ทำงานกลางคืนแล้วใช้ดีเท่าอันเนี้ยพระนี่นะสุดยอดเรื่องเมตตามหานิยมโชคลาภมัดใจสู้นี่ไม่ได้
โอ้โห
คาถามีไหมคะ
ลึลือลึลือสี่ตัวลึลือลึกลือนามะพะทะก็ได้ลึลือลึลือก็ได้แต่นามะพะทะดีกว่า
วิธีใช้มีไหมคะ
พกติดตัว
พกติดตัว
เท่านั้น
บนได้บนด้วยข้าวหลามน้ำผึ้งทำบุญเยอะๆ
ทำบุญเยอะๆด้วย
ถ้าสำเร็จเรื่องนั้นก็ทำบุญเยอะๆ